หลายท่านอาจจะเคยเห็นต้นตะลิงปิงแต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะนึกไม่ออกมันเป็นต้นหน้าตามันเป็นแบบไหนฮึ
เปรี้ยว อืม อื ม
ตะลิงปิงแต่รู้ว่ามันเป็นอาหารโบราณ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเอามาทำอะไรให้เป็นเงินเป็นทองได้บ้างนะครับตะลิงปิงหน้าตาแบบนี้ครับ
อืม
เวลามันออกลูกก็ออกที่ต้นอย่างนี้ครับโอ้โหเป็นผู้เป็นพวงครับ
ตกเนาะอืม
เป็นผู้เป็นพวงครับนี่คือพวงตะลิงปิง
ค่ะ
ว่ากันว่าตอนนี้ในภาคใต้นะครับมันจะออกประมาณมกราถึงมีนานะฮะ
ค่ะ
เป็นฤดูกาลที่เรียกว่าคนที่ชอบทานอาหารที่ประกอบขึ้นจากตะลิงปิงเนี่ยมา เป็นช่วงเวลาพิเศษเลยนะครับ อ้าวทำยังไงครับ พี่ไหมหรือว่าพี่สุมาลีเป็นชาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ อดีตเนี่ยแกก็เป็นพนักงานของอบต.นะฮะที่กระบี่แต่ว่าลาออกมาอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็เกิดแนวคิดเอ๊ะตะลิงปิงริมรั้วบ้านเรามันเยอะเนาะ
ค่ะ
ลองมาแปรรูปหน่อยแซะ ก็เลยเอาตะลิงปิงมาทำเป็นตะลิงปิงอบแห้ง
ว้าว
นะครับ
ทำไงอ่ะอุ๊ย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 
ทดลองทำแล้วก็รับซื้อนะครับจากชาวบ้านมาราคากิโลละ8 บาทเอามาแปรรูปนะครับ
อ๋อเอาไปต้มเหรอ
วิธีการคือต้มก่อนนะฮะเอาตะลิงปิงมาตัดหัวตัดท้ายล้างทำความสะอาดแล้วก็ดองเกลือทิ้งไว้3
อ๋อ ค่ะ
คืนหลังจากนั้นก็เอามาเชื่อมเป็นเวลา4 ชั่วโมงพักให้อุ่นื
อ ม
นะครับ จนเย็นตัวแหละแล้วก็ค่อยตักใส่ถังแช่ในน้ำเชื่อม แล้วก็พักไว้อีก3
อืม
คืนนะครับแล้วก็มาตากแห้งหรือว่าอบแห้งขั้นตอนเยอะนะ
เดี๋ยวนะก็คือดองเกลือก่อน3 คืน
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาเชื่อมอีก4 ชั่วโมงพอเย็นแล้วก็
เชื่อมให้มัน
เอาไปพักอีก3 คืนโอ
นี่แหละครับเข้ากับน้ำตาล้เนาะเพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวเอา
ซื้อกินดีกว่า <laughs> ดูยุ่งยาก
คนที่เขาทำเขาก็ทำ
โอ
เนี่ยครับมันไม่ยุ่งยากนะค่อยๆศึกษา
้เท่า เหรอเท่าที่ดูเนี่ยมี1 สัปดาห์ละอะ
เอาก็ธรรมดา
เนาะดองเกลือ3 คืนเคี่ยวอีก4 ชั่วโมงแล้วเชื่อมอีก3 คืนโอ้โห
ครับ
เรา
ใช่ไหม
นะ
แล้วยังไม่พอนะเอาไปตากแห้งนี่ตากแห้งแล้วตากแห้งแล้ว
อืม อ
นะคืรับ
ม
แล้วก็ พอตากแห้งแล้วก็จะได้เลยตะลิงปิงอบแห้งครับตอนนี้ก็บรรจุใส่ถุงได้เลย
เอ้ย แบนๆเลยนะแปลกเนาะ
เห็นไหม
เออ
ขายกิโลละเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ
500 บาท
โห
จากตะลิงปิงกิโลละ8 บาท
โอ้ 8 บาท
ทำไปทำมาอ้าวมันเป็น
500
500 บาทนะครับ
เป็นไปแล้วโอ
แต่ว่าพูดก็พูดนะ
้ ค่ะ
8เนี่ยก็ต้องคูณไปนะครับเพราะว่า
น้ำหนักหาย
โลละ 8 บาท
อืม
10 กิโลมันถึงจะได้ แบบอบแห้งเนี่ย
1 กิโลอ๋อ
1 โล 10 โล80เป็น80ก็ประมาณ
อ๋อ
100อ้าว คำนวณคร่าวๆนะ
ไหนๆจะค่าน้ำตาลอีกเนาะ
100กรรมวิธีทำอีกอะไรต่อมีอะไรอีกเอาไปตากอีกอะไรอีก
อืม อืม
นะครับโลละ
เออเริ่มไม่แพงแล้ว
500 แต่ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าจริงๆนะครับ
ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าได้ผลนะครับ
อืม ค่ะ
แกก็เอาไปขายแบบนี้ฮะ
จ้ะ
เป็นเสน่ห์เลยพี่ไหมบอกว่าผลตอบรับดี
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครทำละมั้ง นะครับสัปดาห์หนึ่งแกมีรายได้ประมาณ 2,000 2,500
อื
นะครับเดือนเดือนเนี่ยก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นเลย
ม อ
นืี่ไม่ธรรมดา
ม ไม่ธรรมดา
อ้าวเดี๋ยวไปฟังแกดูนะครับ
ค่ะ
รสชาติของเขาก็จะคล้ายๆลูกเกดอาจจะ หวานอมเปรี้ยวอะค่ะ แล้วก็มีความรสชาติหนึบหนับเคี้ยวอร่อยทานได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะ แล้วก็จะช่วยเรื่อง มีสรรพคุณทางยาก็จะช่วยเรื่อง ขับเสมหะ แล้วก็แก้อาเจียนแก้เมารถได้ด้วยอะค่ะ แต่ผลิตไม่ทันจะด้วยซ้ำเพราะว่ามีออเดอร์มากเลยอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ผลิตตามออเดอร์ด้วย แล้วก็ลูกค้าสามารถจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมคืรับ
อ มผลิตตามออเดอร์นะ
ตะลิงปิง
แหม
ตะลิงปิงอ้าวผมบอกเบอร์โทรศัพท์ให้เลยละกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ089 868 4537 นะครับหน้าจ
อืม
อ หาพี่สุมาลีนะครับเพราะว่าแกทำตามออเดอร์ใช่ไหม
ถ้าโทรไปตอนนี้น่าจะอีก7
นะครับ
วันใช่ไหมพี่ถึงจะได้ถ้าผลิตตามออเดอร์
ก็ลองคุยกับเขาดูก็คุยกับแกก็ดูนะครับแกอาจจะทำไว้แล้วก็ได้จ้าเอ๋อาจจะ
เผื่อมีเนาะ อืม โชคดี
ได้เลยก็ได้นะครับ
อืม แหมน่าทาน แต่เขาบอกว่าใครที่มีปัญหากับไตเนี่ยไม่ควรทานเยอะใช่ไหม
นี่
เพราะ
พอ
อ้าวมันนี่ไงเขาบอกว่ามันมีผลอยู่
อ๋อเหรอฮะ
มีผลอยู่ใครเป็นไตนะ
ก็ อันนี้ ก็ลองศึกษาดูเนาะ
แต่ทุกอย่างแหละค่ะทุกอย่างแหละอะไรก็แล้วแต่ ที่มันมากไปมันก็เป็นโทษ
ใช่ ก็พอประมาณ
ค่ะ
นะครับก็ มันก็พอประมาณแล้วนะฮะเอาพอดีพอดีนะครับ
<laughs>
ภาษาพระเรียกว่าโภชเนมตัญญุตาแต่ถือว่าเป็นไอเดียการ
ค่ะ ถนอมอาหารอืม
เพิ่มมูลค่าอาหารนะครับจากตะลิงปิงหลายคนที่กินไม่เป็นเผลอๆเด็กๆจะกินเป็นนะ
ค่ะ เสียว จิ้มเกลือ
เด็กๆจะกินเป็นนะ
จิ้มพริกเกลือเนาะ
เด็กก็จะรู้สึกมันเปรี้ยวมากเกินไปถ้าตะลิงปิงเนี่ยนะครับบางคนไปทำกับข้าว
อุ้ยทำไมน้ำลายเราไหลขึ้นมาซะงั้น
ทำแกง แต่ว่าพอทำอย่างเงี้ยอบแห้งเนี่ยมันก็กินเหมือนขนมได้
มัน